สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูไข่ญี่ปุ่นนะครับ อันที่บวมนี้เพราะใส่แป้งฟูนะครับ
โอ้เจไทยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเด้อเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกด
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งกดเด้อ แต่กดตอนผมยอมมาเด้อ
อืม เอ๊ะ
อีกนาทีเดียว
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีโอเคโอเค อ่า นี่เราก็มาเฝ้าสังเกตการณ์มานะครับ ที่มันฟูนี้ ใช้ใช้แป้งฟูไหม
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่ไปไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อมันคูมันฟูเพราะไข่ขาว นี่นะมาดูนะ อันนี้คือไข่นุ่มญี่ปุ่นนะครับ จากเชฟก๊อฟนั่นนี่เชฟออฟเชฟออฟเออ
นี่คือ เชฟออฟเชฟออฟโอ
เออเชฟออฟ
้
อีกก๊อฟนี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับอ่าไม่มีประสิทธิภาพ
เออ กาก
กาก และอย่าลืมติดตามครับ YouTube หนึ่งเมืองศรี
เออ
Channel ขั้นตอนนี้อะไรครับ
ขั้นตอนนี้ครับผม พูดได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
เอายังเอายัง
เอาเอาแล้วเนี่ยเอานานแล้วเนี่ยตอนนี้
เอาไหมไหมเริ่มไหมเริ่มไหมเริ่มไหมกดกดกด stop กัน
เอา ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาเอสัน
ขั้นตอนนี้คือเราจะเอาเค้กออกมา
อ่า
ตัด
โอเค
ครับเพื่อที่จะอบ รอเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับผม
โอเคโอเค
ตอนนี้เค้กก็ได้เวลาแล้วเรามาดูกัน
อ่า อ่า หนึ่งสองสามเอา มันจะเหมือนสังขยาไหมครับเนี่ย
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ไม่เหมือนโอเคนะ
นี่มันจะเป็น มันเค้กไต้หวันครับ
อ๋อ
มาเชิญเลยครับทางนี้เลย
โอเคแต่
สเตล่าครับผม
อืมคาสเตล่า
คือขนมหวานญี่ปุ่นนะครับ สูตรนี้นะครับผม จากเชฟออฟนะครับ
นี่ทำไง
นี่เราต้องยกออกมาครับ ยกออกมา มันร้อนครับมันร้อน นี่ยกออกมาตัดครับ มาดึงนี้เนี่ย
ดึงอย่าง
ดึงนี่ออกไป เนี่ยดึงออกไป
อันนี้คืออย่าง
อ่าดึงมาเลย
มันจะบขาด
อ่าดึงออกไปเลยดึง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  ดึงดึงดึง ดึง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  บรรยายน้ำที่ละอันนี้ยังไง ว่าว่าสองคน
ตัวนี้คือขั้นตอนการแบ่งขนมนะครับ เราต้องแบ่งออก มายัง มาเลยมาเลยหนู
เชิญนั่งที่พระตำหนักได้ เชิญเสด็จ เชิญเสด็จ ขึ้นบัลลังก์ ขึ้นบัลลังก์แล้ว
ได้ L นะพี่ L นะ
ที่ L อยู่นะ double L โอ้ ขนาดตัดมีควันออกมาตายแล้ว
เขาจะบ่เชื่อย้อนโจอีกแล้ว
เนี่ยเย็นบอกกันแล้วไม่เอามันไปรีวิวอะไรจน
โดนแอร์โดนแอร์
มันมันเวอร์เกินนะ
โดนออย
แต่แต่มันเวอร์จริงๆนะ
โดนตัดเลยโดนฟ้องน้อง
เสร็จแล้วเนาะ